ความสุขในสวรรค์เหนือกว่าความสุขในโลกมนุษย์มากมาย ความสุขในสวรรค์นั้นเมื่อเทียบกับความสุขในโลกมนุษย์แล้วเทียบกันไม่ได้เลย ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพานบัณฑิตสูตรตอนหนึ่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นบัณฑิตนั้นประพฤติสุจริตทางกายวาจา และทางใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อจะกล่าวถึงสุคติ ซึ่งเขาพูดหมายถึงสวรรค์นั่นเอง เมื่อกล่าวไว้ว่าเป็นสถานที่ปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ โดยส่วนเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพียงเท่านี้ แม้จะเปรียบอุปมาถึงความสุขในภพภูมิแห่งสวรรค์ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายเลย ในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าทรงหยิบแผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือ แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน แผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือที่เราถืออยู่นี้ เทียบกับภูเขาหลวงหิมพานต์ ภูเขาสิเนรุ อย่างไหนจะใหญ่กว่ากัน ภิกษุทั้งหลายถวายทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผู้ทรงสั่งสมบารมีธรรมทั้งหลายมาโดยชอบ แผ่นหินย่อมย่อมขนาดเท่าที่พระองค์ถืออยู่นี้เล็กนิดเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับภูเขาหลวงหิมพานต์แล้ว ย่อมไม่ถึงแม้การนับ ไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ย่อมไม่ถึงแม้การเปรียบเทียบกันได้ พระพุทธเจ้าทรงโปรดสัตว์ให้ชุ่มเย็นได้ตรัสว่า เช่นเดียวกับภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดินี้ ซึ่งพระองค์ตรัสเล่ามาค่อนข้างยาวในพระสูตรนี้ ทรงประกอบด้วยรัตนะ แก้ว7ประการ ความสำลิด4อย่าง ย่อมเสวยสุขสมนัตอันมีสิ่งประกอบนั้น คือสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ7ประการ เป็นเหตุให้สุขและสมนัตนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับความสุขอันเป็นทิพย์แล้ว ย่อมไม่เข้าถึงแม้การนับ ย่อมไม่เข้าถึงแม้การเปรียบเทียบกันได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนเป็นบัณฑิตนั้นแล ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราว ในกาลไหนๆโดยล่วงไปเป็นเวลานาน คือเกิดอยู่นานเท่าใดก็ตาม ก็ย่อมต้องได้เกิดในตระกูลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล หรือสกุลพระมหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาล ปฏิปทาให้ไปเกิดในสวรรค์อีกประการหนึ่ง ข้อปฏิบัติหรือข้อปฏิปทาที่ทำให้คนไปเกิดในสวรรค์ ก็ด้วยการให้ทานและรักษาศีล ดังข้อความในทานสูตร วิกฤตสูตร และ ปุญญกิริยาวัตถุสูตรที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสไว้ในสาลยกะสูตรว่า ให้ประพฤติกุศลกรรมบถ10คือประพฤติสุจริตทางกาย3คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ประพฤติวจีสุจริต4ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ และประพฤติมโนสุจริต3คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขา ไม่เห็นผิดจากทำนองครองธรรม ฉะนั้น ผู้ใดได้ประพฤติกุศลกรรมบททั้ง10ประการ ก็พึงทราบเถิดว่าผู้นั้นกำลังเดินทางไปสู่สวรรค์ เทพเจ้าที่เกิดในเทวโลกแล้วตั้งอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่สถานที่ที่ตนอุบัติขึ้น คือถ้าเป็นผู้มีบุญเพราะตนเองทำบุญมาไม่ค่อยเต็มที่ คือถ้ามีบุญน้อยเพราะตนเองทำบุญมาไม่ค่อยเต็มที่ ก็ไม่สามารถจะมีวิมานเป็นของตนเองได้ ต้องไปอาศัยวิมานของคนอื่น คือ 1. การอุบัติขึ้นที่ตักของพวกเทวดาองค์ใด ก็ตั้งอยู่ในฐานะเป็นบุตรเป็นธิดาของเทวดาองค์นั้น ชื่อว่าเทวบุตรเทวธิดา 2. การอุบัติบังเกิดขึ้นบนแท่นที่บรรทมของเทพองค์ใด ก็ต้องเป็นบาทบริจาริกา หรือเป็นภรรยาของเทพองค์นั้น 3. ถ้าเกิดที่ใกล้ๆที่บรรทมของเทพองค์ใด ก็ได้เป็นพนักงานตกแต่งอาภรณ์วิภูสิทธิ์ เครื่องต้น เครื่องทรงของเทพองค์นั้น 4. ถ้าเกิดภายในบริเวณปราสาทวิมานของเทพองค์ใด จะได้เป็นเทวดาประเภทรับใช้ เป็นบริวารของเทพผู้มีบุญองค์นั้น 5. ถ้าหากว่า ไม่ได้ไปอุบัติเกิดในบริเวณวิมานของเทพองค์ใดทั้งนั้น แต่อุบัติเกิดในที่ว่างระหว่างแดนต่อแดน ไม่ทราบว่าจะเป็นบริวารของเทพผู้เป็นเจ้าของวิมานไหน ในกรณีนี้ องค์เทพผู้ทรงเป็นอธิบดียิ่งใหญ่กว่าฝูงเทพทั้งปวงในเมืองฟ้านั้น ย่อมเสด็จมาเป็นผู้พิพากษา ในการพิจารณาตัดสินวิธีพิพากษาของพระองค์ท่าน คือ 1. หากเทวดาที่เกิดใหม่เกิดใกล้วิมานของเทพองค์ใด ก็ทรงตัดสินให้เป็นบริวารของเทพองค์นั้น 2. หากว่าอนุมานดูแล้วสถานที่อุบัติเกิดนั้นกึ่งกลางพอดี ก็ต้องดูหน้าที่ของเทพผู้เกิดใหม่ ว่าหันหน้าเล็งแลไปวิมานของเทพองค์ใด พระองค์ก็ตัดสินให้เป็นบริวารของเทพองค์นั้น 3. ถ้าว่าเทวดาผู้เกิดใหม่นั้นไม่แลดูวิมานของเทพองค์ใดเลย เฉยอยู่ ท่านอธิบดีผู้พิพากษายิ่งใหญ่กว่าเทพเทวดาทั้งปวง ก็ทรงตัดสินเอาเป็นบริวารของพระองค์เอง เพื่อเป็นการตัดปัญหาเสีย เช่น ถ้าเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์เป็นผู้ตัดสินว่าจะเป็นบริวารของเทพองค์ใด หรือจะเป็นของพระองค์เองก็ได้ ถ้าเป็นสวรรค์ชั้นอื่นๆก็แล้วแต่เทพผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆ จะเป็นผู้พิจารณา ดังอรรถกถาธรรมบทเรื่อง พระนางโรหินีผู้เกิดอยู่ระหว่างพรมแดนของเทพทั้งสี่